งานป้องกันงานเทศกิจ ฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลเมืองเดชอุดมครับกำลังกางเต็นท์ช่วยกันครับ เพื่อเตรียมแข่งขันกีฬา
เอาเฮียเฮียวัดเฮีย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 
อ่ะโดดไม้โดดไม้ครับโดดไม้โดดขึ้นกลางไม้เปียไอ้เบ๊ะแบงค์เออ เมื่อเราโดดเมื่อเราความสูงไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการกระโดดครับ แบงค์โดดอ่า หันหน้ามาทางกล้องหน่อยแบงค์เออถอดแมสออกนิดนึง นี่คนกระโดดคนนี้ครับเออ
เตรียมขาเตรียมขาเตรียมไว้แล้วนะเตรียมไว้ให้แล้ว
เอาเดินสอง
พนักงานไปหน่อยสองคนน้ำหนึ่งไปล้างลานหน้าไอ้สพเขาจะตีเส้นขีดเส้น
โอ้ปานท่านถ้าสแลก